ตอนที่ 3583 เป็นเฟิ่งจิว ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าอยากพบข้าหรอกหรือข้าอยู่ที่นี่แล้ว เสียงเย็นชาของนางแฝงมาด้วยความยิงทะนงพร้อมด้วยแรงกดดันมหาศาลที่กำลังแผ่ไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน เสียงนั้นดังก้องกลางนภาทำให้ทหารคุ้มกันที่นี่ได้รับแรงกดดันอันน่ากลัว พากันกุมศีรษะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอากเป็นเฟิ่งจิวรีบรายงานท่านประมุขเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาคิดไม่ถึงว่าภูตหมอเฟิ่งจิวคนนั้นจะอยู่ที่นี่ ความตื่นตกใจและเกรงเกรงก่อกลุ่มหัวใจชั่วขณะหนึ่งถึงขั้นทำอะไรไม่ถูก ประมุขเทียมฟ้าที่เพิ่งออกจากตำหนักได้ไม่นานได้ยินเสียงเฟิ่งจิวแล้วก็ตกใจจนสะดุ้ง สีหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทันทีฝีเท้าก็หยุดชะงักเช่นเดียวกันฝากเฟิ่งจิว เจ้ากล้ามาที่นี่เชียวหรือน่าตายนัก เหตุใดไม่มีใครพบตัวนาง นางแฝงตัวเข้ามาแล้วกลับไม่มีใครรู้ได้อย่างไร ฟังวาจาประมุขเทียมฟ้าแล้วชายวัยกลางคนที่ตามหลังมาพลันหัวเราะอย่างขมขื่นนั่นคือภูตหมอเฟิ่งจิวหากนางอยากแฝงตัวเข้ามาเงียบๆพวกเขาจะพบตัวนางได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่ประมุขเองก็ไม่รู้ตัวใช่หรือไม่ ข้างในตำหนักหลังนั้นประมุขบัวดำได้ยินเสียงจากข้างนอกก็พลันลุกขึ้นยืนสะบัดแขนเสื้อแล้วหัวเราะเสียงเย็นดีนักเฟิ่งจิวข้าไม่ไปหาเจ้า เจ้ากลับมาหาข้าเองถึงที่สิ้นเสียงนั้นเขาก็เดินออกไปข้างนอกทันที เสียงของประมุขบัวดำอันเปี่ยมไปด้วยแรงกดดันดังขึ้น วาจาของเขาดังเข้าสู่โสตของเฟิ่งจิวที่อยู่กลางนภา ได้ยินเสียงของประมุขบัวดำแล้วเฟิ่งจิวก็ยิ้มมุมปากในตาทอประกายวาวาบ ตั้งแต่เข้าสู่ระดับพลังขั้นนี้นางไม่ได้ประชันฝีมือจริงๆจังๆมานานเท่าใดแล้วนะ อีกอย่างคู่ต่อสู้คนนี้ยังเป็นถึงประมุขบัวดำอีก เป็นบุคคลที่นางอยากพบหน้ามานานแล้ว นางอยากดูสักหน่อยว่า เป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพเหมือนกันอีกทั้ง ยังเป็นผู้ครอบครองบัวเขียวและบัวดำโบราณเช่นเดียวกัน เมื่อปะมือกันสุดท้ายแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะเซียนหยวนโม่เจอในชุดคลุมสีดำยืนอยู่ข้างๆเฟิ่งจิว เขามองลงไปข้างล่างก่อนถามเฟิ่งจิวว่าฝ่ามือประมุขบัวดำเจ้ามีความมั่นใจกี่ส่วน ปะมือกันก่อนถึงจะรู้ต้องทดสอบความสามารถพลังของเขา เฟิงจิวกล่าวมองสองคนที่กำลังเดินมาข้างล่างข้าจัดการประมุขบัวดำเองส่วนเจ้าจัดการประมุขเทียมฟ้า พวกเราทดสอบความสามารถพวกเขาหากจู่โจมพวกเขาจนบาดเจ็บหนักได้ก็ดี นางพูดพลางเม้มปากยิ้มอย่าสู้นานยืดเยื้อก็ไม่ได้เช่นกัน การต่อสู้ครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดสอบความสามารถของพวกเขาคิดต่อสู้จนสังหารผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพฝ่ายตรงข้ามได้นั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่หากทำให้พวกเขาบาดเจ็บหนัก กลับไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ เห็นนางมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเซียนหยวนโม่เจ๋อยิ้มที่มุมปากเล็กๆได้ เขาทำตามที่นางว่าอยู่แล้ว ทันใดนั้นเงาร่างสีดำพุ่งออกไปข้างหน้าล่อนลงมาพลางมองประมุขเทียมฟ้าที่มีสีหน้าประหลาดใจจากบนท้องฟ้า ครั้งก่อนเจ้ากับข้านัดสู้กันสุดท้ายกลับไม่กล้ามาตามนัด วันนี้ข้าอยู่ที่นี่เจ้าต้องกล้าสู้สักคราอยู่แล้ว เรื่องเก่าถูกยกขึ้นมาพูดอีกครั้งประมุขเทียมฟ้าหน้าแดงก่ำทันที ทั้งอายทั้งโกรธเซียนหยวนโม่เจ๋อเจ้าหน้าไม่อายเกินไปแล้ว มาถึงถิ่นข้ากับกล้าสามหาวเช่นนี้ ครั้งก่อนเจ้าเรียกประมุขเสวียนอูมาช่วยเจ้าข้าถึงได้ไม่ไปตามนัด วันนี้มีเพียงเจ้าอยู่ที่นี่ไหนเลยข้าจะปล่อยเจ้าไปอีก เมื่อพูดจบแล้วแรงกดดันพลันแผ่ออกมาจากกายเขา เขากระตุ้นปราณกระโดดขึ้นไปขณะเดียวกันตะโกนว่า คนอื่นถอยไปให้หมด ตอนที่ 3584 ใครได้รับบาดเจ็บ พวกทหารคุมกันที่กุมศีรษะร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ข้างล่าง ฟังแล้วรีบถอยไปทันที ป้องกันไม่ให้แรงกดดันมหาศาลถูกตัว การปามือของผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพเช่นนี้ หมดปวกอย่างพวกเขาหากก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่กลัวตาย เช่นนั้น ก็จะเป็นการรนหาที่อย่างแท้จริง ตอนนี้เห็นประมุขของพวกเขากระตุ้นปานเหาะขึ้นฟ้าเตรียมสู้กับเซียนหยวนโม่เจอคนนั้น ทุกคนข้างล่างก็พากันส่งเสียงให้กำลังใจด้วยความฮึกเหิม ประมุขเทียมฟ้าไร้เทียมทานเซียนหยวนโม่เจอต้องพ่ายแพ้ เสียงตะโกนดังขึ้นเรื่อยๆทุกคนข้างล่างจิตใจฮึกเหิม ราวกับเห็นประมุขของพวกเขาปราบเซียนหยวนโม่เจอได้แล้ว ถึงขั้นไม่มีใครคาดคิดว่าประมุขของพวกเขาจะแพ้ให้กับเซียนหยวนโม่เจอในเวลานี้ อากดับไฟเร็วไฟโหมอีกแล้ว ไฟที่ยังไม่ดับไม่สนิทลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งทหารคุมกันพวกนั้นตะโกนขอความช่วยเหลือโดยไม่สนใจอะไรอีกครั้งพางยกน้ำดับไฟอย่างรวดเร็ว พยายามช่วยเหลือบริเวณที่มีคนอยู่อาศัยอย่างไรเสียนี่ก็เป็นถิ่นฐานของพวกเขา หากถูกเผาไปหมดเช่นนั้น เห็นไฟข้างล่างเผาไหม้ไปทั่วประมุขเทียมฟ้าก็คำรามด้วยความโมโหทันทีเฟิ่งจิว เจ้าทำเกินไปแล้วเสียงของเขาดังกังวานทำให้ปานกลางอากาศสั่นคลอนทว่าพอสิ้นเสียงอันเกรี้ยวกราดของเขาปราณกระบี่ดุดันสายหนึ่งพันจู่โจมเข้ามา กระบี่ที่มีปราณดุจภูผาธาราทำให้ประมุขเทียมฟ้ารีบตีลังกาหลบด้วยความตกใจ ผลจากการจู่โจมครั้งนี้อย่างจนตรอกอยู่บ้าง ปราณกระบี่เยือกเย็นคมปราบที่ผ่านหูไปนั้นทำเอาคนลุกตั้ง ขันรีบหันไปมองก็เห็นเซียนหยวนโม่เจอในชุดคลุมสีดำกำลังถือกระบี่ ทอประกายหนาวเย็นเยือกจ้องมองเขาอยู่ช่างกล้าเสียจริงเซียนหยวนโม่เจอกล้าถือโอกาสลงมือตอนที่ข้าไม่ทันตั้งตัวหรือ ฟังดังนั้นแล้วเซียนหยวนโม่เจอก็เหลือบมองเขาครั้งหนึ่งพลิกมือที่จับกระบี่อยู่บนคมกระบี่สาดประกายเย็นชาทันใดนั้นก็พุ่งกระโจนออกไปข้างหน้า ลงมือทั้งทีไฉนเลยต้องกล่าวทักทายกันก่อน หากเมื่อครู่นี้เขาหลบไม่ทันกระบี่ของอีกฝ่ายต้องปลิดชีพเขาแน่ประมุขเทียมฟ้าเห็นเช่นนี้ก็ไม่กล้าประมาทมือหนึ่งยื่นออกไปจับดาบใหญ่มุ่งไปข้างหน้า เงาร่างสองสายโฉบออกไปราวกับสายฟ้า แรงกดดันของผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแผ่ออกมาจากกายพวกเขาตลบอบอวนอยู่กลางท้องฟ้าผืนนี้เครงชัวท่ามกลางแสงดาบเงากระบี่จิตสังหารเย็นเยือกถึงกระดูก นาพันพึงเป็นอย่างยิ่งปราณกระบี่และปราณดาบกลางอากาศพุ่งออกไปต่างฝ่ายต่างปะทะกัน ไม่มีใครยอมใคร การจู่โจมที่ถึงชีวิตเช่นนี้ทำให้ท้องฝ่ายไม่กล้าประมาทแม้เพียงสักนิด สองคนที่พลังใกล้เคียงกันยามปรามือกันทีแรกคล้ายกับว่าไม่มีใครเหนือกว่าทว่ายิ่งเวลาผ่านพ้นไปความรุนแรงของการต่อสู้เพิ่มขึ้น ก็เห็นประมุขเทียมฟ้าถอยหลังหลายก้าวอยู่รางๆต้านทานการจู่โจมของเซียนหยวนโม่เจออย่างตึงมือและกระวนกระวายอยู่บ้างซีด เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นกลิ่นคาวเลือดคาคงทันที ทุกคนข้างล่างดูไม่ออกโดยสิ้นเชิงว่าใครได้รับบาดเจ็บ รู้เพียงว่าเงาร่างสองสายโฉบไปมา และปะทะกันอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็มีเลือดสดๆหยดลงมาจากท้องฟ้ากลิ่นเลือดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใครได้รับบาดเจ็บเร็วเกินไปแล้วมองไม่เห็น ต้องเป็นเซียนหยวนโม่เจอแน่ เขาเพิ่งเลื่อนขั้นสู่ผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพได้ไม่นาน จะเป็นคู่ต่อสู้ท่านประมุขของพวกเราได้อย่างไร